ทริปนี้เรายังอยู่ที่ฮอกไกโดนะคะ ในช่วงที่ peak season หิมะฟูๆนะ พาเพื่อนไปเที่ยวที่ Furano นะ ที่นี่มีสกีรีสอร์ทแล้วก็มี Furano Snowland นะ สามารถให้ทุกคนทำ activity ได้นะ ไม่ว่าเป็น snowmobile นะคะ banana boat หรือว่าเป็น snow rafting นะคะ ซึ่งสนุกสนานมากเลยนะ ถ้าใครมีเด็กๆเนี่ยรับรองชอบมากแน่นอนเลย แล้วก็พาไปเล่นกับน้องหมาฮัสกี้นะคะ ซึ่งเชื่องแล้วก็น่ารักมากนะ เขาก็จะพาเราไปลากเลื่อนนะ ถ่ายรูปออกมาถ่ายวิดีโอออกมาได้สวยงามนะคะ ไปหมู่บ้าน Ningle terrace นะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นบ้านไม้นะ มีแค่ สิบสอง หลังเองนะ แต่ว่าถ่ายรูปสวยมากทั้งกลางวันและกลางคืนนะ บรรยากาศที่แบบหิมะเกาะอยู่บนแบบว่าหลังคานะ แล้วก็มีแบบว่าหิมะตกลงมาเนี่ย มันเหมือนอยู่ในเทพนิยายเลยนะคะ และบรรยากาศในตอนกลางคืนนะ เขาเปิดไฟก็โคตรสวยเลยอะ่ะ คือใครที่เป็นสายถ่ายรูปเนี่ยนะ รับรองมาที่นี่นะ ต้องชอบแน่ ๆ เลยค่ะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปชม Asahikawa snow festival นะคะ ซึ่งใหญ่เป็นอันดับสองของฮอกไกโดนะ และพอตอนใกล้สองทุ่มนะ เขาก็จะมีจุดพลุค่ะ ซึ่งพลุของเขาอลังการมากนะคะ และก็สวยงามมากเลยนะ เราตามไปชมคลิปเต็มๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ และเรามาเที่ยวฮอกไกโดทริปสั้นๆนะคะ ประมาณ สี่ วันนะคะ และเราก็มาช่วงที่มันเป็น peak ที่สุดของฮอกไกโดก็คือ Snow Festival นะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนิวชิโตเซะนะ เดี๋ยวเราก็ผ่านตมออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปซื้ออซื้อตั๋วรถไฟเนาะ ก็เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาอยู่ที่ Asahikawa Station นะคะ ซึ่งเราจะรอฟรี shuttle bus นะคะ ที่จะไปที่ Asahikawa snow festival นะคะ ซึ่งช่วงที่เรามาเนี่ยจะรถจะออกชั่วโมงละคันนะ ซึ่งเวลาที่เรามาเนี่ยก็ยังรออีกประมาณเกือบ สี่สิบ นาที เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินในสถานีก่อนนะคะ เพื่อที่จะรอ แต่ถ้าใครมาวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยรถจะมาทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เราเคยมาที่นี่แล้วนะ เคยมาเที่ยวตอนกลางวันนะที่ไปสวนสัตว์นะคะ อาซาฮิยาม่าซูนะ ซึ่งถ้าใครอยากจะดูนะ ตอนนั้นก็กลับไปดูวิดีโอรีวิวของเราได้นะคะ แต่ตอนนี้เรากว่าจะ landing นะ delay มาเรื่อยๆ รถไฟก็ delay กว่าจะมาถึงที่นี่เนี่ยมันก็เย็นมากนะ มันก็จะมืดอย่างนี้นะ แล้วก็อาจจะเก็บบรรยากาศได้แค่เฉพาะช่วงที่เป็น snow festival ให้ดูนะคะ ค่ะเราก็ลงมาจากบัสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงงานแล้วนะ ก็จะมีแบบแกะสลักน้ำแข็งนะ ที่นี่ก็จะมีแบบให้เดินชมไปทั่วๆนะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือเขาอ่ะจะปั้น snowman เอาไว้ แล้วก็ให้เด็กๆอ่ะแต่งหน้าแต่งตัวนะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเอาผลงานของเด็กๆเนี่ยมาตั้งเรียงกันอย่างเงี้ยนะคะ เป็น snowman แบบรูปแบบต่างๆนะคะ แบบเหมือนแบบ art art ให้เด็กฝึกศิลปะอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะ เยี่ยม เออ ค่ะ นอกจากที่เรานั่งห่วงยางลงมานะคะ ก็ยังมีสไลเดอร์ที่ เอ่อสูงนะเขาเรียกสไลเดอร์ยักษ์ที่เป็นสไลเดอร์จากหิมะนะคะ แต่ว่าเขาเปิดเป็นช่วงเวลานะคะ ซึ่งปิดไปตอนประมาณห้าโมงเย็นนะคะ แล้ว เออตอนสี่โมงเย็นแล้วก็เปิดอีกทีตอนทุ่มสี่สิบห้าใช่ไหม ซึ่งนับณจุดนั้นเราอาจจะไปแล้วไง <laughs> แต่ว่านี่ก็ยังถือว่าโชคดีเพราะตอนมาเนี่ยหิมะโปรยปลายตอนนี้นี่เริ่มเคลียร์แล้วนะ ไม่งั้นเดินแบบว่าหิมะเข้าหน้าเข้าตาเต็มไปหมดนะคะ ก็ถ้าใครนะที่จะมาเที่ยวช่วง Snow Fest นะแล้วมาพักที่นี่นะคะ ก็มาอันนี้ได้ก็คืองานนี้เข้าฟรีทั้งหมดเลยค่ะ เล่นก็ฟรีด้วย ค่ะ นอกจากนั้นนะในงานนี้นะเขาก็ยังมีขายอาหารของกินนะมากมายเลยนะ มีร้านแบบเรียงเป็นแถบเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเราจะกินแบบหนาวๆก็ได้ หรือว่าเราจะกินในอาคารที่เขาติดฮีเตอร์ให้ก็ได้นะคะ ก็มีคนนะใช้บริการกันเยอะเลยนะคะ ก็คือหิวก็มีกินน้ำมีตู้กดเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะ ถ้าใครมาเช้าๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะได้ทำกิจกรรมเยอะนะ เพราะที่นี่เขาก็จะแบบมีเจ้าหน้าที่แบบให้บริการนะ ให้ความสะดวกสบายฟรีตลอดงานนะจ๊ะ ค่ะที่แกะสลักน้ำแข็งนะคะ ที่เขาจัดงานกันขึ้นที่นี่นะเขาก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะเขาก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นรางวัลเหรียญทองหรือว่าเหรียญเงินอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันสวยนะ อันเนี้ยได้เหรียญทองเลยนะคะ ค่ะเรากำลังรอเวลาที่เขาจะจุดพลุนะคะ เขาจะมี firework ตอนประมาณสักทุ่มยี่สิบห้านะคะ ซึ่งก็ใกล้เวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ Firework มาแล้วจ้า
パワーがアサッピーの剣に集まってるわ。
มาแล้วมาแล้ว สำหรับดินเนอร์มื้อนี้นะคะ เรามาอยู่ที่เบนเคอีนะเขาบอกว่ามันเป็นร้านชาบูที่ชื่อดังนะคะที่สุดของที่นี่นะคะ ก็อันนี้เป็นเนื้อเนาะก็จะมีอันนี้เป็นหมูนะ แล้วก็จะมี lamb ด้วยนะคะ ก็กินแบบบุฟเฟ่นะ all you can eat นะ ก็เต็มที่ลุยค่ะ ค่ะ และอันนี้ก็เป็นหน้าตาของ lamb นะ ก็มีแบบมันที่แบบแทรกอยู่ตรงกลางด้วยนะ มาแบบลายสวยเหมือนกันเนาะ แต่ว่าก็จะบางๆนะก็กินแบบ ต้องกินทั้งคำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอาเอาให้นะลูก ลุยเลยจ้ะ สำหรับมื้อนี้นะคะที่ร้านนี้นะก็ถือว่าอิ่มอร่อยแล้วก็คุ้มมากนะ ถ้าใครมาที่นี่แล้วเรามาทานร้านนี้นะ ก็ถือว่าเป็น good choice นะคะ และข้างหน้าร้านเนี่ยก็จะมีถนนคนเดินนะ ซึ่งตามทางก็จะมีแกะสลักน้ำแข็งตลอดแนวเลยนะคะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ก็ได้เพลิดเพลินด้วยนะสำหรับคืนนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปนอนที่โรงแรมแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันต่อนะ อย่าลืมติดตามชมจ้ะ
ค่ะ Good morning ค่ะ วันเช้านี้นะคะ เราก็จะเดินทางนะจาก Asahikawa นะคะ ไปที่ Furano นะคะ โดยนั่ง local train นะ มาก็ใช้เวลาประมาณอาจจะสักชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็หวานเย็นไปเรื่อยๆ แต่ว่าวิวข้างทางนี่สวยมากเลยนะ เราก็จะไปที่ Furano แล้วก็นั่งบัสไปที่ชิน Furano นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ Furano สกีรีสอร์ทนะ วันนี้เราจะอยู่ที่สกีรีสอร์ททั้งวันนะ จะเป็นยังไงเราไปติดตามชมนะ ระหว่างทางก็จะให้ดูวิวสวยๆนะ สวยมากเลยบางจุดเนี่ยเป็นเหมือนแบบต้นคริสต์มาสทั้งหมดที่เป็นปกคลุมด้วยหิมะเลยนะคะ ค่ะ พอเราลงจากรถไฟเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็จะมารอบัสนะคะ ซึ่งตอนที่เราจะเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเช็คตั๋วนะ ticket เราก็ส่งตั๋วที่เราซื้อ เจ อาร์ Pass มาให้เขานะคะ ก็ออกมารอเนี่ย ซึ่งอันนี้อาจจะใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะคะ เราก็เลยมาเดินรออยู่ เราต้องขึ้นที่ bus stop สี่นะ เพื่อที่จะไปลงที่ชินฟู Furano ปรินซ์โฮเทลนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ตรงแถวสกีรีสอร์ทพอดีเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูสกีรีสอร์ทเต็มๆกันทั้งวันเลยค่ะ ค่ะ จากโรงแรมนะคะ เราก็จะไปที่ Furano สโนว์แลนด์ก่อนนะ ซึ่งจะเป็นลานกิจกรรมนะ โดยเฉพาะเด็กๆนะ ก็คือจะมีก็คนโตก็เล่นได้นะ ก็จะมีแบบว่ากิจกรรมหลายอย่าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ส่วน Ningle terrace เดี๋ยวเราไปตอนเย็นนะคะค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ไปซื้อ ticket นะคะ ว่าจะเล่นอะไรบ้างนะ แล้วก็มีหลายๆแบบให้เลือกนะ แต่ว่าเราซื้อแบบ unlimit นะ unlimit ก็มี หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง หรือว่าทั้งวันนะคะ ก็แล้วแต่จะเลือกนะ แต่ว่าเขาปิดเที่ยง อันนี้เราก็เลยซื้อมาแล้วก็ได้อันนี้มาเขาก็ให้ติดไว้ที่แขนนะคะ สำหรับคนที่จะเล่น ค่ะ กำลังจะไปกันแล้วนะคะ ตอนแรกดูเหมือนจะแบบหวานเย็นนะ จริงๆก็แอบแบบว่าเสียวเหมือนกันนะต้องไปลองดูสักหนึ่งรอบเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เย้ เย้ ไปแล้ว
ค่ะ อันต่อไปเราจะเล่น banana boat กันนะคะ ไป อุ้ย กระดาษหาย เล่น banana boat กันนะคะ
เอากล้องไปไม่ได้นะ เดี๋ยวถ่าย
อ่าเอาคว้างไปไม่ได้เพราะว่ามันเหวี่ยงนะ เขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะหล่นนะ ก็ฝากเอาไว้ก็ไม่ได้ด้วยนะ เขาบอกว่าทางที่ดีอย่าเอามา <laughs> ประมาณนั้น ค่ะสำหรับใครที่จะมาที่นี่นะ จริงๆแล้วเราแนะนำว่าชั่วโมงเดียวก็พอนะคะ เราก็ได้เล่น banana boat สองรอบนะ แล้วก็เล่นเอ่อ
Rafting รอบหนึ่ง
rafting รอบนึง แล้วก็ snowmobile สองรอบนะคะ ซึ่งก็โอเคนะ ก็ตอนนี้แบบบรรยากาศดีมาก แบบหิมะกำลังตกนะคะ เหมือนแบบบรรยากาศแบบ frozen เลยนะคะ แล้วก็เราถ้าบางคนมีเวลาก็จะไปเล่นไอ้ตรงที่เขาแบบเป็นถาดลากด้วยนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินที่ Ningle Terrace นะคะ บรรยากาศตอนกลางวัน แล้วเดี๋ยวเราไปกลางคืนอีกหนึ่งรอบตามไปเลยค่ะ ค่ะเรามาอยู่ตรงทางเข้าของ Ningle Terrace นะคะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นบรรยากาศของตอนที่เขายังไม่เปิดไฟนะ คือตอนเช้าอยู่นะ เรามาลองชมทั้งสองบรรยากาศนะ แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศดีมากเลย คือหิมะฝนแบบตกโปรยปรายมากนะคะ เข้าไปข้างในกันค่ะ ใน Ningle Terrace นะคะ ก็จะเป็นบ้านที่ทำเป็นไม้หลังเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ วนรอบประมาณ สิบสอง หลังนะ ก็จะเป็นของขายนะคะ โดยเฉพาะแบบของที่เป็นงานแบบ handmade นะคะ ก็จะมีแบบพวก souvenir อะไรหลายๆอย่างนะ ก็เดินวนแล้วก็ถ่ายบรรยากาศในเนี้ย บรรยากาศดีมากนะคะ ตอนกลางวันเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะ กลางคืนก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะอยู่รอจนถึงเขาเปิดไฟกลางคืนเลย แล้วถ่ายบรรยากาศชมให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชม เออ จ้ะ ค่ะ ก็จะเป็นของ handmade นะ ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบร้านที่แบบขายเป็นแบบพวกกังหันลม พวกของที่งานไม้ที่ทำเองอะนะคะ นี่เขาก็เปิดพัดลมดูให้ดูว่า <laughs> มันหมุนนะจ้า อะไรอย่างนี้ ดูดิ ค่ะ บรรยากาศท่ามกลางแบบหิมะตกโปรยปรายนะคะ ก็สวยงามมากเลยนะ เหมือนเดินอยู่ในแบบ เอ็ม วี นะคะ ค่ะเรากำลังเดินไปนะ ข้างหลังมี Coffee House นะคะ ซึ่งถ้าได้กาแฟร้อนๆก็จะอบอุ่นขึ้นนะ ก็เป็นร้านที่คนน่าจะเยอะแหละ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน และแล้วเมื่อเราเดินมาใกล้ๆนะคะ ก็พบว่ามันปิดจ้ะนะ ก็คือ <laughs> ตอนแรกจะหากาแฟอะไรอย่างนี้ ก็ปิดนะ หรือว่าจะเปิดกลางคืน อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาดูกลางคืนอีกทีหนึ่งจ้ะค่ะก็เดินมาถึง Furano ropeway นะคะ ก็สำหรับใครที่จะขึ้นไปข้างบนนะสำหรับเล่นสกีนะเขาก็มีแบบหลายทางให้ขึ้นนะ ก็มีแบบว่าที่นั่งแบบเป็นแบบ open air ที่เป็นนี้ขึ้นไปนะ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะไป ropeway กันนะ แต่ว่าเราจะมา ropeway ตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะทานอาหารกลางวันนะ เป็นราเมงนะคะไปโอ้ยลื่น ค่ะตรงทางขึ้น ropeway นะ ก็จะมีร้านราเมงร้านใหญ่เลยนะ แต่ว่าเป็นแบบ self-service นะทุกคนก็คือเข้ามาถึงก็ต้องคือต่อคิวเพื่อที่จะกดเลือกราเมงจากตู้นะคะ ก็จะได้ ticket มานะ แล้วก็เอาไปยื่นให้เอ่อคนที่เขาทำ cooking อยู่ตรงกลางนะเขาก็จะให้แบบอันนี้เรามาว่าของออเดอร์เราเนี่ยได้แล้วก็ให้ไปเอาอะไรอย่างนี้นะคะนะ ก็มีน้ำดื่มให้ฟรีด้วยนะ ก็กดเองนะเป็น self-service เหมือนกันเสร็จแล้วก็ต้องเอาจานไปคืนและแก้วไปคืนนะ ตามจุดด้วยเหมือนกัน อ่าใช้แล้วนะ อากาศเย็นๆได้ทานราเมงก็คงดีนะ และคนก็เยอะมาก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 โต๊ะนี่แบบต้องแบบเสียบอะอ่ะ วิวก็ดี ค่ะอาหารที่เราสั่งมานะ อันนี้เป็นซุปมิโซะกับหมูชาชูนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็น signature ของที่นี่เขาก็คือเป็นอะไรนะ เป็นเนื้อของที่นี่นะฮอกไกโดนะ แล้วส่วนของพรที่สั่งมาเป็นข้าวหน้าไก่ประมาณนี้นะ แล้วอันนี้ก็มีไก่ทอดนะคะ อ่ะ เรามาทานกันเลยดีกว่า
ไหนลองชิมซุปดูซิชาซุปมิโซะเป็นไง
อืม อืม ค่อนข้างดีแต่เค็มค่ะ อันนี้ อ่ะ อันนี้เค็มน้อยกว่า อันนี้ดูละมุนกว่านิดๆนะคะ
ขอชิมหน่อย
อ่า พอชิม อ่ะ
มิโซะเหรอ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือตรงที่บริเวณที่เป็นด้านหลังของร้านอาหารราเมงอะนะคะ ก็จะเป็นลานสกีเนาะ ซึ่งก็อยู่ติดกับ ropeway นะ คือตอนแรกเราตัดสินใจที่จะขึ้นไปที่ ropeway เพื่อที่จะไปดูวิวอะไรอย่างนี้ แต่ว่าหิมะตกนะ ก็จะเห็นว่า ดูสีหมอกปกคลุมนะ มองอะไรไม่เห็นนะ และเราก็ไม่ได้ไปเล่นสกีหรือว่าไปเล่นบอร์ดอะไรด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะ save ตัวเองไว้ในวันถัดๆไปนะ ก็ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่ขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะไปนั่งสุนัขลากกันดีกว่านะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ค่ะ เราก็เดินจากตรงที่อ่าตรงที่เราทานข้าวนะ มาตรงที่ยูมานะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมหมาลากเลื่อนนะคะ ซึ่งก็ต้องจองมาก่อนนะสำหรับคนที่จะมาใช้บริการนะคะ ในฤดูหนาวเนี่ยก็จะเป็นหมาลากเลื่อน แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นฤดูร้อนเนี่ยก็จะเป็นที่สำหรับขี่ม้านะคะ เราไปดูน้องหมากันดีกว่าค่ะ ค่ะ น้องหมาที่จะทำการลากเลื่อนนะคะ ก็เขาก็มีแบบมาโชว์ตัวนะ เขาชอบอากาศหนาวนะ แล้วก็ชอบให้คนแบบลูบหัวลูบคางนะ เกาคางอะไรอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมาที่ friendly นะ ไม่ดุนะคะ ดังนั้นเขาก็จะปล่อยให้อยู่ข้างนอกได้เลยนะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย ก็ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ ลูบได้นะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งน้องหมาลากเลื่อนกันแล้วนะคะ เขาก็จะมีการให้เราทำความรู้จักกับน้องหมานะ แล้วก็มีการสอนการวางท่าทางนะคะสำหรับที่เราจะไปยืนอยู่บนที่ตรงที่ลากเลื่อนนะคะ ว่าควรทำท่าอย่างไรนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องเอียงยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองของจริงกัน
打我！
หมามันกัดกัน
ข้างจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ หลังจากวิ่งหลายรอบนะ ก็มีการแบบว่า <laughs> วิ่งไปกัดกันนิดนึง ปีนกำแพงหิมะหนีบ้างก็มีนะ ก็เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งนะ ก็น่ารักดีนะทุกคน มาแล้วก็ต้องมาให้ถึงนะ สุดๆ
Thank you.
Thank you ค่ะ อันนี้เรามาที่คาเฟ่ที่ข้างๆของโรงแรม Prince Hotel นะคะ ก็จะมีพวกเบเกอรี่นะ แล้วก็มีพวกชากาแฟไอศครีมอะไรอย่างนี้นะ ก็สำหรับคนที่ไม่รู้จะเดินไปไหนดีท่ามกลางแบบหิมะตกก็มานั่งดูแบบคนเดินไปเดินมาชมวิวตรง Ningle terrace ก็ดีนะคะ ค่ะ เราก็มาอยู่ตรงทางเข้าเอ่อ Furano กันกันมุระนะคะ ซึ่งก็จะมีแบบเอ่อเปิดไฟนะ เป็น night show fantasy นะ มีอีกลูมีอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะเรามาอยู่หน้าตรงทางเข้า Furano กันกันมูระแล้วนะคะ ก็จะต้องเดินไปตามทางที่เขาเปิดไฟเนี่ยนะ แล้วก็มีตั๋วต้องซื้อ ticket เข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าไปค่ะสำหรับตั๋วนะก็จะราคา สามร้อย เยนนะคะ แต่สำหรับเด็กๆเนี่ยเขาก็ดูไม่รู้เขาดูตามความสูงด้วยในของพอสเนี่ยฟรีนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเสียคนละ สามร้อย เยนแล้วเขาก็จะมีตั๋วใบหนึ่งนะที่มันเป็นสำหรับเล่น Snow Tube ฟรีหนึ่งครั้งนะคะ ของแต่ละคนเนาะก็ถ้าสมมุติว่าอยากเล่นอีกนะคะ ก็เพิ่มอีกคนละร้อยนะคะร้อยเยนใช่ไหม
ไป ร้อยเยนร้อยเยนรู้สึกจะร้อยเยนนะแต่ว่าเข้าไปดูข้างในเลย
อ่า อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันไปค่ะและอันนี้ก็คือตรงเป็นจุดที่เขาเล่น snow tubing นะคะ ก็คือเล่นเสร็จเลื่อนลงไปแล้วเราก็ต้องเดินลากเอาเอ่อตัวของ tube นะคะ กลับมาคืนที่เดิมนะ
ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันดูดีกว่า
โอเค ไปอ่าก็ชิวๆนะแวกหมุนสามร้อยหกสิบองศาค่ะที่นี่ก็จะมีอีกูหลายหลายอันเลยนะ ที่แบบเข้าไปได้นะ แล้วก็ข้างในบางอันก็แบบเป็นร้านค้าด้วยขายของขายพวกชาร้อนกาแฟร้อนอะไรเงี้ยนะคะ เราลองเข้าไปดูข้างในกันไปอ่า อันนี้ก็เป็นภายในนะคะ ก็จะมีแบบเก้าอี้น้ำแข็งให้นั่งด้วยนะ ก็อันนี้เป็นแบบอันที่แบบนั่งเหมือนนั่งพักหนาวหรือว่าดูไฟนะเขาก็จะเล่นแบบสีจากอ่อนไปถึงสว่างสุดแล้วก็ดับไปเลยจ้ะ แล้วก็ค่อยค่อยค่อยเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะฟิงนะ
แต่จะบอกก่อนให้ว่า คือที่นั่งเก้าอี้น้ำแข็งเนี่ยโคตรลื่นตูดเลย
ว้าย ค่ะในนี้ก็ยังมี Dog Sledding เหมือนกันนะ ก็เป็นรอบสั้นๆนะ ราคา สองพันห้าร้อย เยนต่อรอบนะคะ อ่า ก็จะมีน้องหมาอยู่ข้างหลังนี้ เขาก็ให้ถ่ายรูปกับน้องหมาได้ด้วยอีกเช่นกันนะคะค่ะสำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่นี่นะ ตอนกลางคืนเนี่ย ก็จะเปิดไฟเนาะ ก็จะเป็นบรรยากาศค่อนข้างดูแบบโรแมนติกนะ แต่ว่าคนเยอะมาก เยอะกว่าตอนกลางวันเยอะเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะหามุมถ่ายรูปได้ยาก แต่ถ้าใครจะพักที่ Furano นี่นะคะ ก็สามารถนะ สักทุ่มครึ่งเนี่ย นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้พักที่นี่ก็เริ่มไปแล้ว ค่อยออกมาถ่ายรูปก็ได้นะ ก็จะได้บรรยากาศแบบที่ไม่ค่อยมีคนนักนะคะหิมะกำลังตกเลย ว้าว ค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ เราก็จะลากันไปด้วยภาพสวยๆที่ Ningle terrace นะ บรรยากาศยามค่ำคืนท่ามกลางหิมะโปรยปรายนะคะ ก็ถ้าใครถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วทริปหน้าเราจะไปไหนต่ออย่าลืมติดตามชมกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย